สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์ พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สบายดีเป็นยังพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบ่อนเลยครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ มื้อนี้บ่ได้ไปโคกหนองนาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ช่างโรจน์สิไปซ่อมรถครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ รถยนต์ช่างโรจน์ก็เป็นรถกระบะวีโก้โตโยต้าด้วยครับเด้อ นี่ครับ อยู่ด้วยกันมา 14-15 ปีกะบ่เคยเป็นหยังจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ พวกเครื่องยนต์กลไกต่างๆ เบรกคลัตช์เกียร์นี่กะบ่เคยได้เอ็ดเลยครับ บ่เคยได้ซ่อมได้แซมหยังเลย เครื่องยนต์กลไกต่างๆ กะมีตั้งแต่เปลี่ยนยางนะครับเนาะ เปลี่ยนยางทั้งสี่เส้น แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเนาะ ส่วนเปลี่ยนเป็นประจำนั่นก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเนาะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใส่กรอง ส่วนอุปกรณ์อิหยังต่างๆ แนวอื่นหั่นบ่เคยได้ซ่อมได้แซมหยังเลยครับ ก็เป็นจั่งบุญอยู่เด้ครับ อยู่กันมาด้วย 14-15 ปีก็ โอ้ ถือว่าค้ำคูณเติบอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้สิได้ไปซ่อมระบบไฟชาร์จครับผม เนื่องจากว่าไฟชาร์จนี่เพิ่นบ่ชาร์จครับผม เป็นมามื้อสองมื้อแล้วครับ พอจอดแล้วก็ดับมาสตาร์ทใหม่เนี่ยรู้สึกว่าบ่มีไฟไปต่อเลย ในขณะที่แบตเตอรี่นี่ยังดีๆ อยู่เนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวเหตุการณ์หรือว่าขั้นตอนสิเป็นจั่งใดนั่น ติดตามชมกันเลยครับ
โอ้ นี่ได้เดินสายไฟใหม่เนาะ
สายมันขาด โรคประจำตัวมัน
แม่นบ่ โรคประจำตัวนี่คือ
ฟังอาการผมฮู้เลย
แม่นเหรอ โอ้
ถ้าเล่าอาการทีก็เป๊ะเลยแหละ
<laughs>
อันนี้ยังว่ามันอยู่กับสร้างยังว่า
เออ
เดี๋ยวปอก ใส่ไว้บาดกัน
นี่
อื
ใส่ปอกไฟ
ม
สายมันนี่เห็นบ่นี่
โอ
บีบแบบนี้
มัน้หะหน่อยหะหลายหะหน่อยหะหลายก็
โอ
ซอด้
คนน่ะเนาะ
โรคประจำตัว
อืม
นี่เบิดฟังอาการเป็นยังผมมันขึ้นไม่แรงเลยผมรู้แล้ว
<laughs> โอ้ นี่คือสร้างตัวจริงเนาะ
อืม อืม
มันย่อมตัวน้ำรถ แต่ว่าเฮาขี่มันน่ะมันแม่นอยู่
<chuckles> ครับ
เดี๋ยวมันขี่เฮาก็ลองดูเสียครับ
<chuckles>
อันนี้เห็นบ่
โอ้
มันสิซอดคือเขาบอกแหละมันหะมัน
ฟังอาการนี่รู้เลยเนาะช่างเนาะ
รู้เลยครับ
โอ
มันเป็น้ ดูครับวีโก้
อืม
โรคประจำตัวมันถ้าผู้ใดบ่ฮู้แสดงว่าสร้างใหม่โลด
บ่ภาษาหนึงเบิดสภาพ
โอ้
ผู้ใดบ่ฮู้อาการนี่บ่ฮู้ก็คือสร้างใหม่โลด
ครับ ผมไปถามมันผู้ลางคนเพิ่นว่า โอ้ ไดชาร์จไปแล้วของเจ้าว่าซั้น
ครับมันก็ต้องมาเช็คตัวนี้ก่อนครับค่อย
มีเบิดหั่นแหละ
<chuckles>
ตัวนี้ไฟมันไปครบแล้วค่อยเบิ่งในชาร์จบัดนี้
โอ
ถ้าไป้เช็คไฟบ่ไปต้องมาเบิ่งตัวนี้ก่อนอันดับแรก
อื ม โอ
ครั้บ
น่ะ
แต่ถ้าไปถอดไดก่อนมันก็ ซ่อมไดก่อนตัวนี้มันคือเก่าแล้วบ่หาย
อืม โอ
แล้วเราต้องมาเบิ่งจุดนี้ถ้าฟังอาการแล้วต้องมาเช็คสายซะก่อน
้ ครับ ครับ โอ้
ถ้าไฟโชว์ปึ๊บนี่ถ้าไฟโชว์แต่ว่ารถยังใช้ได้ปกตินี่คือสายแน่นอน
อ๋อ
สายไฟขาดแน่นอน
อืม โอ้ โอ
กับ
้
รูปแบตเตอรี่บ่โชว์เลยนี่
ครับ
ต้องมาเบิ่งสายไฟตัวนี้ซะก่อนครับ
โอ้
แต่ถ้าว่า รูปแบตโชว์อยู่แล้วก็ใส่ไปไฟอ่อนเบิดไดชาร์จตัวนั้นต้องไดชาร์จชัวร์ตัวนั้น้
โอ ครับ
ต้องเบิ่งต้องฟังอาการ
โอ้ โอ
<laughs> มันมีหลายแบบหลายอย่างอยู่เด้
้ นี่คือ
ไฟหน้าปัดบ่ขึ้นเนี่ยของเสาโรงเรียนมีแต่สั่งเปลี่ยนอย่างเดียว
นี่คือช่างเพิ่นมากด้วยประสบการณ์เนาะ
ครับ
<chuckles> อืม อืม
เอารถคันแค่เดียวอยู่ข้าว
มันก็มี อะไรของมันอยู่
นั่นมาเอารถ
<chuckles> เออ
ผู้ลางคนก็กุมซ่อมได้อยู่หั่นแหล้ว
<laughs>
ซ่อมลงไป
เออ
รื้อเข้ารื้อออกนี่ก็บ่หายดอก
ส่วนมากเขาจะไปซื้อสายไฟเราก็จะเบิ่งตัวไหนหรือไหนประชาชนคือ
<chuckles> เออ
เปลี่ยนทางเปลี่ยนหยังไปแล้ว
ครับ
เออ
ฟื้นโดนแล้วกัน
<chuckles> เป็นทานเปลี่ยนคัดไปแล้วติ อืม
ฟังอาการถ้าเล่าอาการทีก็เป๊ะเลยแหละบ่ต้องไล่ยาก
โอ้
ถ้าบอกอาการที วีโก้
<laughs> มาหรือเบิ่งละแม่นอีหลีเนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ฝีมือเจ้า <laughs>
นี่สายไฟมันสิกัดมันสิขาดใน้
โอ
มันขาดในครับ
อืม โอ้ อืม อืม หนูกัดมันบ่หรืออิหยังกัด
บ่ครับมัน ห่างกับปอกครับ
โอ้ ฮะกระปอกนี่
ครับ
อืม โอ้ อืม โอ้ฮะไปฮะมาก็
ครับอายุการใช้งานมันครับ
นี่เนาะ อืม โอ้ แน่นอนครับ อ๋อ
ผมอยู่บางบอนครับ
โอ้
บางบอนพระราม2พวกนี้
ปาโถ อืม
ซ่อมรถของ พวกไอ้ประกันวิริยะกับ
อ๋อ
ฮีโน่สุนหลีมหาชัยพระราม2ครับ
โอ้ครับ
รับซ่อมของ ฮีโน่เขาจะนั่น
ซ่อมระบบไฟนี่ละ
ครับระบบไฟ
โอ
แต่ว่าอู่ผมไปอยู่มันอู่ใหญ่ครับมันรับเบิดทุกอย่างแต่ว่าผมอยู่แผนกไฟฟ้า
้ อืม แบบไฟฟ้าเนาะ
ไฟฟ้ารถยนต์
อ๋อ
แต่ว่าบ่แม่นอยู่ศูนย์ฮีโน่เดะอยู่อู่ทางนอก
อืม โอ
ฮีโน่เขาจะรับรถแล้วก็จ่ายงานออกมาอู่ข้างนอกครับ
้ อืม โอ
ตอน้เมกาออกมาใหม่ๆนะฮีโน่เมกา
ครับ โอ้เฮ็ดไฟโดยเฉพาะเนาะเจ้าเนาะ
มาอยู่กรุงเทพก็ได้ช่างโอมันธรรมดาเลย
ครับเฮ็ด
ที่ว่าเป็นจังซี่
ระบบไฟไดชาร์จ
อืม
ประสบการณ์แกมันธรรมดาเลย
โอ้
พระราม2มหาชัยครับบางบอนแล้วก็
อืม
แถวไอ้ กระทุ่มแบน
อืม อื
แถวนี้แหละผม
ม
วนๆไปอยู่แถวนั้นนะ
อืม
ไปมหาไชก็สร้างกี้อยู่หั่นอยู่อำเภอกระทุ่มแบนนั่น
<laughs> เออ
ว่าก็อยู่กระทุ่มแบนอยู่กระทุ่มแบน
อืม
สร้างกี้อยู่หั่นโอ้ยธรรมดา
<laughs>
เอ้ยมันรถก็ไป
อืม
ฟิล์มมันเบรกเขาว่าสิมันเอาให้ข่อยซื่อๆเนาะ
อยู่
<laughs> อย่างมัน
กิโล12เด้
โอ้
หน้าโรงงานนั่นแคลคอมสีเขียวไปอยู่
อืม
แต่ก่อน
อยู่ฝั่งธนเด้เนาะที่เจ้าว่าเนี่ยเนาะ
ครับฝั่งธนครับฝั่งธน
อืม โอ
บาง้คน รับ อยู่กระทุ่มแบนก็รับเฮ็ดงานนอกแถวเคียนดัดแถวนครปฐม
โอ้รับงานนอกพร้อม
ทางพี่ครับ ครับซ่อมเครื่องจักรโรงงานพวกรถโรงงานนะครับ
อืม
นอนหาว่าสังโอ้ง
โอ
นะจังซี่ดีดอกเฮาก็ได้
อยู่กับบริษัทเซอร์วิสเครื่องจักรโรงงานนะพวกรถพวกหยังนี่แม่นเบิดเลยครับ
อืม โอ้
แต่คุมื้อนี่รถ <laughs> วิวัฒนาการมันหลายคุมื้อนี่นะแต่รถรุ่นใหม่ๆก็บ่ค่อยเข้าใจมันดอก
อืม อืม
แต่รุ่นเก่าน่ะพอได้อยู่
<laughs>
แฮ่งใหม่แฮ่งวิวัฒนาการแฮ่ง
อื
หลายแฮ่งใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามา
ม โอ้
กล้องตัวยงที่อยู่เป็นหลาย
อืม
ไปท่องยุทธภพอยู่พุ่นแล้วตั้งหลายปี
โอ้ มาจักปีแล้วมาอยู่บ้านบัดนี้เจ้า
มา10 ปีนี้นะครับมาเปิดร้านนี่
โอ้
10 ปีนี้
โอ้ อืม อยู่พุ่นก็หลายสิบปีได้เนาะ
มาอยู่บ้านปี54น้ำท่วมกรุงเทพ
โอ้ตอนเจ้ามาหั่น
ผมเป็น ผมเป็นลอยคออยู่นนทบุรีอยู่บางบัวทอง
<laughs>
น้ำท่วมห่วย
โอ้
อยู่เฮือนก็มีข้าวกินอยู่นะกับมานะครับ
<laughs> เออ
มาก็มา
<laughs>
เปิดร้านเฮ็ดนั่นแหละอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ
บ้าตะกี้หั่น
ครับเฮ็ดอยู่หั่นแหละเพิ่งย้ายขึ้นมาปีนี้แหละ
โอ้ อื
เฮ็ดเฮือนเพิ่งกันแล้ว
ม โอ้ อืมโอ้ เรือนเจ้าหลังใหญ่ได้เนาะหลังนั่นเนาะ
ครับเฮือนเก่าเฮือนพ่อเฮือนแม่เลยครับ
อืม
เดี๋ยวนี้
พ่อแม่ก็ยังหมดซุคนอยู่ตั่ว
ยังแต่แม่ครับพ่อเสียตอนผมคือปีผมขึ้นมา
อืม โอ้ อืม เราบ่สำบายบ่
ครับ
อืม โอ้โอ้เรียบร้อย อืม โอ้
เฮ็ดงานก็สบายได้นอนเฮ็ดพุ่นน่ะ
<laughs>
ได้นอนเฮ็ดพุ่นเด้
นอนเบียดเลย
นอนเฮ็ดงานเนาะ
<laughs> อืมโอ้ฝีมือเนาะเจ้าเนาะ
แต่ว่าผมลำบากบ่ลำบากเด้อนอนเฮ็ดงานนะ
<laughs> อืม
แต่ดีสำบายนะผมได้นอนเฮ็ดงานเนาะ
<laughs> โอ้เบิ่งการปั้นเทพบ่ธรรมดา ฝีมือขั้นเทพขนาดแล้วป่านนี้เนาะ
โอ้ก็บ่ปานนั้นครับ
<laughs> อืม
ว่าแต่บอกอาการถูกนี่เป๊ะเลยเนาะ
แม่นครับ โอ้ สังเกตว่าไฟชาร์จนี่ถ้าบอกอาการที่ก็
เออ
หาจุดง่ายครับ
อืม
ผู้ซ่อมก็บ่ได้ไปงมเช็กหยังหลาย หลายอย่าง
<laughs> ผู้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดบ่ยากเนาะ
ครับ
<laughs> ใส่มารับแก๊บๆแล้วเข้าละโอ้
ครับ มันเฮ็ดจนเคยชินแล้วครับ
<laughs>
หลายคันละ
เออ อย่าลืมครับพี่น้องครับ รถท่านใดมีปัญหาในเขตอำเภอบ้านม่วงนะครับเด้อ ร้านช่างโอ่งไดนาโมครับ เพิ่นกะ รับซ่อมไดนาโมไดสตาร์ทไดชาร์จเนาะช่างโอ่งเนาะ
ครับหม้อน้ำ
จากนั้นก็ซ่อมหม้อน้ำด้วยเนาะโอ้ เพิ่นก็มีบริการหลายสิ่งหลายอย่างครับโอ้ โดยช่างโอ่งครับผู้มากด้วยประสบการณ์โอ้ครับครับครับเมื่อนี้ช่างโรดก็มีโอกาสได้มา ซ่อมระบบไฟชาร์จครับผม แล้วก็ เป็นการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องให้ด้วยโอ้
กะว่าไดเสียบ่ได้ซ่อมใดนำ
<laughs> บริการทุกระดับประทับใจครับช่างโอ่งบ้านว่านเด้อพี่น้องเด้ออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ โอ้ได้การครับก็ได้
เส้นทางบ้านม่วงคำตะกร้าทางลัดนะ
โอ้ นี่ครับร้านเพิ่นก็บักใหญ่ครับเอาลงอะไรเพียบพร้อม โอ้มักแต่ระบบไฟเรานี่แล้ว ไฟฟ้าที่เปิดใส่พัดลมอยู่ตอนนี้เพิ่นใส่ระบบโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ใช่เพิ่นเบิ่งก็ได้ครับยามสายไปรถมัน
ได้การครับ <laughs> โอ้นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นะครับ หม้อแบตเตอรี่บักใหญ่เลยครับผม ก็ใช้อินเวอร์เตอร์ pure sine wave 3,000 วัตต์ โอ้นะครับ เป็นระบบ charger MPPT โอ้ ได้การขนาดครับระบบเพิ่น โอ้ เงินสร้างแล้วเนาะบ่เฮ็ดคักได้จังได้เนาะ <laughs> ได้การ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ อันขาวๆนี่เอ๊ะจั่งใดออกเอาน้ำร้อนลวกก็คือบ่เซาอยู่
ครับ น้ำร้อนล้างเลย
ล้างเลยเนาะ
น้ำเปล่าก็ได้น้ำธรรมดาก็ได้ครับ
บ่ แปรงขัดเนาะ
ธรรมดาขัดขัด
เออ
ขัดขัดขัดออก
โอ้นี่ก็คือชาร์จปกติเนาะ ครับ กะเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะครับเนาะสำหรับงานตรวจเช็คซ่อมระบบไฟชาร์จ ของรถยนต์ของช่างโรจน์มื้อนี้เนาะครับเนาะ ทำการตรวจเช็คซ่อมโดยช่างโอ่งเนาะครับเนาะโอ้ ช่างโอ่งนี่เพิ่นมากด้วยประสบการณ์มีความรู้ความสามารถด้านนี้โดยเฉพาะเนาะครับเนาะ เพิ่นใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนครับในด้านการทำงานของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นการ พันผ้าเทปหรือว่าการต่อสายไฟนี่โอ้เพิ่นเอ็ดคักขนาดครับผม บริการดุจญาติมิตรเลยทีเดียว ราคาค่าบริการก็บ่แพงครับช่างที่ดีมีฝีมือแบบนี้ครับช่างโรจน์ขอสนับสนุนและก็ขอส่งเสริมและก็แนะนำให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านมาใช้บริการเพิ่นเด้อครับเด้อ ห้านเพิ่นก็อยู่บ้านหวานเด้อครับเด้อ ติดกับอำเภอบ้านม่วงครับผมถ้ามาจากอำเภอบ้านม่วงสิมาทางคำตะกานี่ โค้งบ้านหวานนี่บ่เลี้ยวซ้ายไปตามโค้งครับ ให้ตรงมาทางที่ลัดมาอำเภอคำตะกร้านะครับที่ลัดมาบ้านหนองลุมพุกบ้านคำบูทองนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับออกจากจุดโค้งตรงนี้มาประมาณ100เมตรก็ฮอดก็ถึงแล้วครับ หากบ่แน่ใจว่าเพิ่นเปิดร้านหรือบ่ก็สอบถามมาทางเบอร์โทรศัพท์ได้ครับ หมายเลขโทรศัพท์ของช่างโอ่งก็คือ 0870531763 เด้อพี่น้องเด้อ 0870531763 ครับผม เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด สำหรับท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า ม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลาเพราะว่า ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ